จิ้มเลยนึง เปื่อยดี
สุดยอด สุดยอดกับใบอ่อนนี่แหละ
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
សូមជម្រាបសួរពូមេបងប្អូនគ្រប់គ្នា Hello everybody.
เก่าพี่ น้อง
Xin chào tất cả mọi người. เอาสบายดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนมื้อนี้มาพบกับพ่อกับช่อง DamHamLae Channel
Channel คือเก่าพี่น้อง
คือเก่า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินพี่น้องขาหมูพะโล้พี่น้องพะโล้ขาหมู
โอ้โห ว้าว เบอร์ที่ไหนพี่น้องบ่ออกคลิปกันนะ
มื้อนี้เฮ็ดแบบเป็นอันเขาว่าแบบมืออาชีพแล้วพี่น้องมันงามแล้ว <laughs> สุดแล้วเฮ็ดบ่ได้งามมื้อนี้ถือว่าเรียบร้อยพี่น้อง professional พี่น้อง
คักขนาดพี่น้อง
มือ เป็นมืออาชีพแล้วพี่น้องผักแกล้มก็มีสลัดพี่น้องโหระพาข้าวตอง
แจ่ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อนี้เอาข้าวมากินนะพี่น้องข้าวเจ้ามีเลยบ่สู้ข้าวเจ้าเบิ่งมูลมันก่อน
โอ้โห
มูลให้มันสู้ไปนิดนึง
แม่งนี่พี่น้อง
จะเห็นแบบจะๆ
เจ้าพี่น้องใส่ถ้วยหน่อย
นั่น
เบิ่งแย่
ยับนี้ให้มันตรงๆมาพี่น้องไป
เจ้า อ่ะพี่น้อง
จวดพี่น้อง
ลงมือเลยมาจวดจวด
ต้มไปเปื่อยพี่น้องระดับ5ชั่วโมงพี่น้อง
พะโล้ขาหมูท่านพี่น้องก็
โอ้ความเปื่อยพี่น้อง
โอ้โห
ยุ่ยๆเลย
สวย
มีน้ำสดพร้อม
สดด้วยน้ำเป็นอะไร
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องข้าวเจ้าข้าวสวย
แทบบ่ต้องยำเลย
อมกลืนเลยใส่มือซะ
คำเดียวเลยพี่น้อง
คือทั้งลูกเอาตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เปื่อยพี่น้องน้ำจิ้มพร้อมจิ้มเลยนึงเปื่อยดี
คำเดียวกับอะไร
มาพี่น้องกินข้าวสวยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่มน้ำหนักพี่น้องเนาะหมูกินหมู
ผู้ใดที่ยังไม่ทันกินก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
เยอะแยะ
ต้มไปเปื่อยพี่น้อง
โอ้คักขนาดพี่น้องเมนู
แซ่บแท้บ่ได้ตัว
บ่เชื่อ
ลองเฮ็ดเบิ่ง
ลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง แล้วท่านจะรู้เอง
อ่า คือว่าแถวอันคอตีนมันเนาะพี่น้อง
คอคาง
นี่ ต้องกินผักใช่นะ
เปื่อยแบบยุ่ยๆเลย วันนั้นเนี่ยไปเปื่อยป้าทุกพี่น้อง อื้อหือ
เปื่อยดีกันเนาะ
ต้มระดับ5ชั่วโมง บ่เปื่อยให้มาลองเบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องนี่
เลยใส่
แห้งพี่น้องเอ้ย
เมนูแห้งเนาะในนี้เนาะ
ไปดูจริง
เมนูหมาแพนดู สุดยอดพี่น้อง หวานหอมกลมกล่อม
นุ่ม
ที่จะเป็นลุยๆยุยๆ ต้มดน
จะเป็นแบบนุ่มนวลเลย
ความมันนุ่มแต้วแต้ว
เสียงเซฟดิ จิ้มน้ำ
นี่พี่น้องบ่เด้อมันได้ซีน คักอีหลีพี่น้อง
ไม่ว่า
แม่นแล้ว
น้ำจิ้มบ่ต้องจำเป็นจำก็ได้พี่น้องแซ่บแท้
กัดเลย
มื้อนี้มาเพิ่มธาตุน้ำตาลนะพี่น้อง
เลียฮอดมือ
คุณพี่น้อง เปื่อยยุ่ยๆๆเลย
หมูพะโล้
ว้าว แซ่บแท้แซ่บว่าจะย่อยข้าง น้ำจิ้มโฮยจักหน่อยหนึ่ง แซ่บสุดของแท้บัดนี้
สุดยอด สุดยอดกับใบอ่อนนี่แหละ
ประสบการณ์หลายๆพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้งาม
แต่ก่อนออกบานคม
สุดแล้วออกหวานคมสุดแล้วออกคมหวาน
อืม นี่พี่ทำกิน
เหมือนแน่เลยลูก คือมัน
กุ้งมันเปื่อยเลย
กินเลย
เอาบ่ครับ
กระดูกไปอ้อแต่นี่ตาแห้ง ตาแห้งไปอ้อ
ไอ้ลูกคิง น้ำบ่ครับ
บ่ นี่พี่น้อง
ข้าวน้ำบ่ครับ
เล็บ ควักหน้า
เล็บมือนาง
บุกต่อไปพี่น้อง
พี่น้องแซ่บบ่แซ่บกับฟังเอาเสียงเลียมือพอ
อื้อหือ ขิงเอ้ย
<laughs>
คำใหญ่ๆพี่น้อง
คือเก่าเลยพี่น้องใส่มือ
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว
นี่มันเล็บตีนนางพี่น้องเล็บมือนาง
ฟังเสียง ฟังเสียงสดนะ
ฟิตเนส5มื้อก็ยังบ่ลง
ฟินมีแต่ขึ้น
ทรโลกปิดเลย
แซ่บกูสุดเถื่อนั่นน่ะเนาะ
นี่นาจนมนฟิตเนสเลยพี่น้อง เบิ่งยาเลย
น้อยคนคอแห้งใหญ่
ฟิตเนสพี่น้อง
สุด สุดออกสุดออก
กระดูกมันพอบ่อยากทิ่มพี่น้องไปอ้อ คือเบาใจบ่
ตากแห้งไปอ้ออีกเนาะพี่น้องเนาะกระดูกเนาะครับ
บ้านกูอยู่อื่นยะเขาทีมแคมทาง
ฟังแต่เสียงพี่น้อง เอาคักนะ
เปื่อยแบบยุ่ยๆๆๆพี่น้อง
กินแบบอินเดียเลยพี่น้องใช้มือ เด็กให้มันทึกไง อ๋อ
น้ำเค็มทะเลพี่น้อง
น้ำก็แซ่บได้มื้อนี้
หลาย
น่าขอนใจเนาะ น้ำก็สุดยอดของแซ่บ เชื่อซะด้วย
สดแล้วครับ
ขึ้นมาอีกละเซนหนึ่งนะใครมา คำเดียวเลยพี่น้อง
ตีนพี่น้อง
เห็นไหม
เล็บมือนาง
คืออันหม่อมถนัดแดงคำเดียวเลย
คำเดียว
เออ
โบ
เอ้า
ลองดู
อ้าวบ่ลองบ่ฮู้
ไม่ลองไม่รู้
เออ
จัดไป
ขาโคเลย
หมอก็ใครอยู่นะ
พี่น้องเพิ่นเบิ่งแต่เพิ่นโอ้ย ก็มันยุ่ย จัดไปยายเสีย เบียร์ซีกะลีซอ
ใช่ไหม ลงมาก่อนเนาะ
พอแล้ว
อิ่มพี่น้อง หมดสี่ตอนอยู่ว่าอยู่ อะ มันเนาะ อิ่มไว
ระดับ2 โลครึ่งไปจัก ความมันหลาย อื้อหือ
เป็นยุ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 นคือแบบ ย่างยืดนะ
อีหยัง
เอา
อยากกระติวอ่ะ
อร่อยมากเลยทีเดียว
อื้อหือ
กระดูกมันก็ยังดีนะพี่น้องความแซ่บ
กระดูกหัวเข่า หลายคอขนาดนี้
โทษโทษโทษ
แม่นโลดพี่น้อย
อิ่มพี่น้อง
เก่งที่โลเนี่ย
ทำได้ครับ
โอ้โทษโทษโทษ
คนละ
ตอนสุดท้าย ซ้ำซะพี่น้องกระเทิด
อื้อหือ
อื้อหือ
แตกเลยคนละ แนะนำมันนะพันใจมันหนัก
กิน
สดไหม
ไม่รู้ น้ำผสม
มันจะเป็นบ่อ เห็นว่า
เกี่ยวเนี่ย
หัวหมู
หิว
บ่อเกียงพี่น้องเหลือแต่น้ำเอาน้ำมันก็เฮ็ด
น้ำทะเล อื้อหือ
เมนูนี้สุดยอดพี่น้อง ไผอยู่ลาอยู่ว่างช่วงโควิดก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ซื้อขาหมอกขาหมูมาต้มเปื่อยๆ
บ่โดน บ่โดนปานใดนี่5 ชั่วโมง ครึ่งมื้อ
เมนูใจเย็นหน่อยเนาะ ซื้อเอาก็ได้ตลาดทง5,000
เขาขายมีขายเรียบร้อย บางเทื่อเขาเฮ็ดบ่แซ่บเท่าเราเฮ็ดเด้
โอ้หมดเครื่อง
เอาพี่น้อง <laughs> ถือว่ามื้อนี้ฝากพี่ต่อน้องส่ำนี้พี่น้องถือว่าในเมนู ขาหมูพะโล้พะโล้ขาหมู
เออ
คือกันนั่นแหละ
สับไปสับมาสิ
พี่น้องก็คือเก่าเนาะ ถือว่าผู้ใดที่เข้ามารับชมมาฟังเนาะพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อทางช่อง DamHamLae Channel
ติ้งติ้งติ้ง
หรือ Facebook Fanpage ก็มีพี่น้อง DamHamLae แต่บ่มี Channel ก็คือเก่าเลยพี่น้องก้นบ่มีดากมันก็คือ
แมวแมวแมว เออ
กันนั่นแหละก้นบ่มีขี้กากบ่เป็นดากก้นบ่มีดาก <laughs> ก้นบ่มีกากพี่น้องบ่ผิดเว้าใหม่ได้อยู่
ตลกเสยเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ฝากพี่ต่อน้องส่ำนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าถ้ารับฟังรับชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเก่าเนาะท้ายนี้อวยพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสำหรับมื้อนี้ขอ
ได้เสยว่ะ
บอกคำว่าสบายดี
กล่าวคำว่า
สบายดี
ตะแนว